สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ วันนี้พบกันในห้องของ Tarot Therapy ค่ะ เห็นกองไพ่แบบนี้นะคะ ก็จะชวนมาเล่น Pick a Card กันค่ะ Pick a Card ของเราในวันนี้นะคะ มีหัวข้อที่ชื่อว่า Love หรือความรักค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่แต่ละกองนี้ค่ะ จะสื่อสารข้อความหรือพลังงานอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆที่เลือกนะคะว่ามีพลังงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้บ้าง และมีข้อความหรือมีอะไรที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นก็คือให้เพื่อนๆนะคะตั้งสมาธิเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไปรับฟังคำทำนายค่ะ อีกอย่างหนึ่งทิปอยากจะบอกไว้ก่อนค่ะว่านี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ทิปอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นเพื่อความสนุกสนาน และก็อาจจะมีบางข้อความอะค่ะที่พลังงานจากไพ่อาจจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆ แล้วให้เพื่อนๆได้ไปคิดทบทวนตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อความที่มันเกิดขึ้นนั้น มันเป็นสิ่งดีๆที่เพื่อนๆจะนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ ทิปก็ยินดีเป็นอย่างมากที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ในหัวข้อ pick a card ที่ว่า love หรือความรักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานจากไพ่นะคะว่า พลังงานจากไพ่นั้นจะบอกเล่าข้อความอะไรให้กับเพื่อนๆได้ฟังในเรื่องของความรักของเพื่อนๆที่เลือกกองที่1กันนะคะ The Tower Knight of Swords แล้วก็ King of Wands ค่ะ เป็นไปได้ว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณที่เลือกกองที่1นะคะ น่าจะถึงจุดที่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นค่ะ เพราะสิ่งนี้ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักค่ะ เป็นคนให้ความสำคัญกับความรักนะคะ มีการ ลงแรงนะคะ ลงเวลากับในเรื่องความรักให้ความสำคัญกับมันมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาบางทีอะค่ะ อาจจะเป็นคำพูดที่มันทำร้ายจิตใจ บางทีเป็นการตัดสินใจของอีกฝั่งหนึ่งที่รวดเร็ว หรือว่าเป็นคำพูดที่พูดออกมาโดยไม่คิดก่อนว่าสิ่งนั้นมันจะทำร้ายจิตใจคุณหรือเปล่า แต่เห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ คุณเองก็พยายามที่จะปรับตัวและพยายามที่จะเข้าใจว่านั่นคือบุคลิกลักษณะนิสัยของเขา คุณเองพยายามที่จะทำทุกอย่างประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ มันดำเนินต่อไปได้นะคะ และคุณก็หวังว่าในท้ายที่สุดทั้งสองคนนี้จะลงเอยกันได้ดี แต่ว่าพอถึงจุดนี้นะคะที่ไพ่เกิดขึ้นบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจลงไปนั้นนะคะ คุณต้องกลับมาถามตัวเองค่ะ ว่าคุณเหนื่อยไหม คุณหนักไหม รู้สึกว่ามันไม่สมดุลหรือเปล่า คุณให้มากเกินไปหรือเปล่า ให้แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมา มันไม่สม่ำเสมอมันไม่สมดุลกันนะคะ สิ่งที่เขาตอบกลับมาให้ความสัมพันธ์มันดีเกิดขึ้น มันกลับไม่ได้เท่ากับสิ่งที่คุณได้ให้เขาไปอะค่ะ ก็คือการให้และรับของทั้งสองคนนะคะ มันไม่สมดุลกัน ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องหาสมดุลหา balance ให้กับตัวเองค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องพังทลายลง เพื่อให้เหลือจุดที่มันสมดุลกับคุณ สมดุลกับเขา ให้สามารถ จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันเดินต่อไปได้ในระยะไกลได้อะค่ะ แต่ถ้าตลอดเวลาคุณต้องเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่ารับเสมอ นัดถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ บางทีคุณอาจจะไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้เงี้ยค่ะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า มันอยู่ที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วค่ะณตอนนี้ว่าคุณยังไหวกับความสัมพันธ์นี้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ไหวรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สมดุลกันคุณก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำก็ได้ค่ะเผื่อจะมีแนวทางอะไรดีๆที่คุณจะนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ใบแรกนะคะ Strength ใบที่2 Ten of Crystal ค่ะ เป็นไปได้มากๆค่ะว่า คุณน่ะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณคาดหวังค่ะว่าคนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่สามารถเดินจับมือกันไปในระยะยาวๆได้คุณก็เลยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแรงกายแรงใจที่ว่านี้นะคะ พยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไปให้ถึงจุดที่มันลงตัวกันพอดีแต่บางทีบางครั้งอะค่ะ คุณก็อาจจะลืมนึกไปว่าการให้และรับมันต้องสมดุลกันค่ะเพราะคนใดคนหนึ่งนะคะมันจะ อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างแต่อีกฝั่งไม่เคยที่จะปรับตัวเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ยากค่ะที่ความสัมพันธ์นั้นมันจะยืดยาวไปได้นะคะ ในไพ่ตรงนี้ก็เห็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นสิ่งที่คุณอดทนนะคะ ใช้ความ เห็นอกเห็นใจใช้ความอ่อนโยนนะคะเพื่อที่จะประคับประคอง ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันดำเนินไปด้วยดีมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าคุณได้พิจารณาแล้วคิดว่า คนคนนี้หรือความรักครั้งนี้ มันคือสิ่งที่คุณอยากจะประคับประคองต่อไปอีกก็เป็นไปได้ว่าคุณก็ต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจนะคะ ความประนีประนอมนะคะที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะแล้วก็การมีเป้าหมาย ที่ชัดเจนว่า คุณต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับเขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็น ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงขึ้นคุณก็ต้องคอย มีความกล้าหาญนะคะที่จะกล้าแสดงออกในความคิดเห็นของคุณว่าคุณต้องการแผนการชีวิตที่มันเป็นแบบนี้ต้องมีการเข้ามาพูดคุยกันบ้างอะค่ะว่ามีเป้าหมายเดียวกันไหมสามารถที่จะเดินชีวิต ในเรื่องความรัก ร่วมไปในวันข้างหน้าด้วยกันได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกก็น่าจะเป็นการที่ได้เปิดใจที่จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของเป้าหมายกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นถ้า ทั้งสองคนสามารถที่จะ หาจุดกึ่งกลางหาจุดที่ลงตัวได้คิดว่าความสัมพันธ์นี้ก็จะพัฒนาต่อไปได้ไกลๆนะคะหรือถ้าคุณได้ทบทวนดูแล้วว่าความรักครั้งนี้มันหนักมันเหนื่อยเกินไป หรือ มันมองไม่เห็นทิศทางอนาคตข้างหน้าที่มันชัดเจนได้ขนาดนั้นหรือว่ามองไปไกลๆแล้วคุณจะต้อง เป็นคนที่ แบกรับ หรือประคับประคองความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวอันนี้คุณก็ต้องกลับมาคิดนิดนึงอะค่ะว่าคุณจะเลือกตัดสินใจเดินต่อไปไหมอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าวางแผนว่าจะ ให้เวลาหรือขอบเขตอะไรแค่ไหนยังไงอย่างนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับคุณในการตัดสินใจในระดับหนึ่งค่ะในตรงนี้นะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่า ให้นึกถึงความ ที่ ให้นึกถึงว่า เราจะต้องสมดุลด้วยนะคะเราจะต้องมีความสุขกับตรงนั้นไม่ได้แบกรับอยู่คนเดียวไม่ได้ประคับประคองอยู่คนเดียวตรงนี้ด้วยนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศกันนะคะ Acceptance พระพิฆเนศก็ <laughs> สอดคล้องกันค่ะกับไพ่คำแนะนำเมื่อกี้นะคะ Acceptance หมายถึงการ ยอมรับการเปิดรับเข้ามานะคะบางสิ่งบางอย่างอะค่ะเราจะไม่มีพื้นที่ว่างนะคะให้กับสิ่งที่มันดีๆโอกาสที่มันดีๆที่จะเข้ามานะคะถ้าเกิดว่าเรายังเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้โดยที่ไม่เคยปล่อยออกไปอันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าตลอดระยะเวลาความสัมพันธ์ของคุณนะคะคุณอดทนกับมันคุณประคับประคองมันไปอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนี้นะคะ ในท้ายที่สุด เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะไม่ยืดยาวขนาดนั้นเพราะคุณอาจจะเหนื่อยล้าและท้อกับความสัมพันธ์นี้ได้ในที่สุดนะคะ แต่ถ้าหากคุณนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณปลดปล่อยมันออกไปบ้าง ปลดปล่อยในที่นี้อาจจะหมายถึงการได้พูดคุยกันจริงๆจังๆนะคะหาขอบเขตตรงกลางของกันและกันจริงๆตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้ คือไพ่อยากจะบอกว่าไม่ให้คุณแบกรับไม่ให้คุณเก็บรับแค่ฝ่ายเดียวค่ะคุณต้องมีการปลดปล่อยออกไปบ้างปลดปล่อยเพื่ออะไรคะปลดปล่อยเพื่อให้คุณมีที่ว่างนะคะจะได้เปิดรับสิ่งที่มันดีๆเข้ามาปลดปล่อยแสดงความคิดเห็นว่า คุณหนักคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ไหมกับคู่ของคุณ อาจจะทำให้มีช่องว่างหรือคู่ของคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการหาสมดุลของกันและกันได้ก็จะมีที่ว่างที่ความสัมพันธ์ของคุณจะเติมเต็มซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้นมาได้ หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงว่าการ ปลดปล่อยบางอย่างออกไปที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อหรือไม่เห็นช่องทางที่ความรักมันจะเติบโตขึ้นมาได้คุณก็ปลดปล่อยจะต้องปลดปล่อยคนคนนั้นออกไปเพื่อที่คุณจะได้เปิดรับคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความรักใหม่ๆที่มันดีๆเข้ามาบ้างแต่ถ้าคุณยังเก็บไว้อยู่อย่างนี้นะคะยังยึดติดไว้อยู่อย่างนี้มันจะไม่มีโอกาสอะค่ะที่ความรักดีๆคนที่ดีๆเขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณได้อะค่ะเพราะฉะนั้นต้องเปิดให้มันมีที่ว่างมากเพื่อจะมีพื้นที่ให้คุณได้เปิดรับสิ่งดีๆคนดีๆที่มันเข้ามานะคะ อันนี้ ทิพย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณก็ลองไปทบทวนและพิจารณาดูให้ดีๆค่ะมันมีทางออกเสมอนะคะอันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ ในหัวข้อ pick a card ที่ว่า love หรือความรักนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูพลังงานจากไพ่กันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ของเพื่อนๆที่เลือกกองที่2ในเรื่อง ของความรักยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่พลังงานของคุณเลยดีกว่าค่ะ Nine of Cups The World Three of Coins ค่ะณเวลานี้นะคะช่วงนี้ค่ะความรักของคุณเหรอคะ คุณในที่นี้นะคะไม่ได้เห็นใครแต่มีการพูดคุยค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณ หว่านเสน่ห์นะคะ เป็นที่ดึงดูดเป็นที่สนใจของคนทั่วไปคุณมีเสน่ห์แต่ก็ ไม่ได้มีใครที่หรือว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องการที่จะเลือกใครค่ะคุณมีความสุขกับการที่ได้พูดคุยกับผู้คนต่างๆคุณมีความสุขกับการที่ได้เห็นมุมมอง ของคนอื่นๆคนต่างๆทัศนคติของเขาพูดคุยเพื่อให้ได้ความรู้ อะไรที่มันแตกต่างออกไปเพื่อคุณจะได้มาพัฒนาตัวเองนะคะคุณมีความสุขนะคะในช่วงนี้ความรักของคุณก็คุณมีความสุขในการที่ได้รักตัวเองค่ะมีความสุขกับการที่ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ทำให้ตัวนี้เองค่ะในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องความรักแต่มันกลับทำให้คุณดูมีเสน่ห์ค่ะเป็นที่สนใจของคนทั่วไปไปที่ไหนทุกคนก็จะเห็นออร่าของคุณนะคะว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองสามารถดูแลตัวเองหรือทำอะไรต่างๆที่ คุณตั้งเป้าหมายได้ประสบความสำเร็จอะไรตรงนั้นนะคะก็เลยเป็นช่วงที่คุณก็ เป็นช่วงเลือกอยู่ค่ะว่าคนไหนที่เข้ามาแล้วจะทำให้คุณ คงความสุขแบบนี้หรือว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นได้นะคะเป็นช่วงที่มองหา คนนะ ที่จะเข้าใจแล้วก็ลงตัวกับคุณเองนะคะในเรื่องความรักตรงนี้แล้วก็ มีความโดดเด่นมากค่ะมีเสน่ห์อาจจะมีหลายๆคนนะคะเข้ามา ที่จะพูดคุยนะคะอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณณช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำนิดนึงค่ะ The Magician Queen of Acorn ค่ะ ไพ่ก็สอดคล้องกันเหมือนเดิมค่ะไม่ว่ายังไงนะคะ สิ่งที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก้าวย่างไปที่ไหนนะคะคุณจะมีความโดดเด่นและเป็นที่สนใจของผู้คนค่ะความสนใจของผู้คนเนี้ยมันเกิดจาก ความที่คุณได้ทำอะไรที่คุณรักคุณชอบคุณได้เป็นตัวเองคุณมีการแสดงออกที่เป็นตัวของตัวเองแต่ไม่ใช่แบบไปแสดงออกเพื่อจะข่มคนอื่นนะคะคุณมีความ มี passion ตรงนั้นนะคะ passion มันเป็นออร่าออกมาคุณดูเป็นคนที่มีองค์ความรู้มีความสามารถมีความโดดเด่นสามารถทำนู่นทำนี่ได้ด้วยตนเองนะคะสามารถที่จะ ทำเรื่องราวต่างๆให้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ได้ณจุดตรงนี้มันเลยเป็นเสน่ห์ของคุณค่ะให้ผู้คนหลงไหลที่จะเข้ามาถ้าไพ่บอกจะแนะนำอะไรไหมคุณคิดว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะในตรงนี้สิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะคะความสามารถของคุณความมี passion ของคุณการ create อะไรของคุณที่มันดีๆที่คุณได้ทำณตอนนี้อยู่แล้วทุกอย่างมันดีอยู่แล้วค่ะยังคงให้ทำต่อไปแต่ว่าในเรื่องของความรักนั้นเป็นไปได้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกค่ะว่าจะเลือกให้ใครเข้ามาในชีวิตนะคะสามารถที่จะเลือกได้ว่าคนไหนจะมี เป้าหมาย มีอะไรที่มันสอดคล้องกันหรือเกื้อกูลสนับสนุนกันไปได้ในเรื่องข้างหน้าเลยค่ะแล้วก็ทิปเองคิดว่าคุณสามารถดูออกนะคะเลือกออกว่าคนแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณจริงๆไพ่ก็เลยบอกว่าไม่น่าจะเป็นปัญหามากเพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดเลือกอยู่แล้วค่ะในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้เข้ามาในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นความรักค่ะในเมื่อคุณเลือกด้วยเหตุและผลเลือกด้วยความ ลงตัวความพอใจของตัวเองนะคะเป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมันจะต้องดีในอนาคตข้างหน้าได้อะค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณคัดกรองเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำจากพระพิฆเนศกันนะคะว่าพระพิฆเนศอยากจะพูดคุยอะไรกับคุณบ้างคะ Protection ค่ะ Protection นะคะ ตรงนี้ในเรื่องของความรักก็หมายถึงว่า คุณต้องเลือกค่ะ อันนี้ไม่ใช่บังคับให้เลือกนะคะ คุณต้องพิจารณาทบทวนตัวเองดูว่า คุณอยากที่จะเปิดรับให้ใครเข้ามาหรือเปล่าอะค่ะ แต่ณเวลาตอนนี้ถ้าเกิดคิดว่าไม่ได้อยากเปิดรับให้ใครเข้ามา คุณก็ไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว คุณก็สามารถเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ไปได้ นับให้ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันแน่ชัดมากว่าจะเลือกใครหรืออะไรในความสำคัญ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากเท่าไหร่ แต่เป็นช่วงที่มีความสุขกับตัวเอง ทำอะไรที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ไพ่ก็บอกขึ้นมาอีกในหนึ่งว่า ถ้าคุณเปิดรับใครเข้ามาแล้วคุณคิดว่า สิ่งที่นำเข้ามาเนี้ยมันจะทำให้คุณมีความสุขได้ไหมอะไรค่ะ อันนี้คุณสามารถพิจารณาได้ ก็เหมือนอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ก็ ถ้าคุณไม่ได้เปิดใจที่จะรับใครเข้ามา ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความสุขกับตัวเองก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามา ก็สามารถที่จะเปิดรับแล้วก็คัดเลือกคัดกรองคนที่ดีคนที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาได้นะคะ เป็นสิ่งดีๆที่คุณสามารถเลือกนะคะ แล้วก็คัดกรองเลือกสรรเข้ามาให้กับตัวเองได้เสมอเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่สามารถ เป็น คนที่ เก่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกว่าสิ่งไหนที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบอย่างนี้ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทิปก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ ในหัวข้อ pick a card ที่ว่า love หรือความรักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนๆกองที่3กันนะคะ ว่ามีพลังงานในเรื่องของความรักยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้ Nine of Swords Five of Coins Four of Swords ถ้าจากไพ่3ใบนี้นะคะทิปก็เห็นว่า เป็นไปได้ว่าณช่วงเวลานี้นะคะ คุณมีความนิ่งๆกับความรักไปแล้วอะค่ะ มีความเฉยชา มีความเหนื่อย ความท้อ ความเสียใจในเรื่องของความรัก ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเพิ่งอกหักมา หรือว่าอาจจะอกหักมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่หลุดพ้นจากความเสียใจตรงนั้น ยังมีพลังงานของความเสียใจอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่สามารถออกมาจากวังวนความเสียใจตรงนี้ได้ ความ เจ็บปวด ในความรัก ในครั้งเก่านะคะ ก็ยังคงอยู่ในความรู้สึกของคุณ หรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นมานานแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถ หรือให้คำนิยามกับตัวเองว่าคุณไม่สามารถที่จะมีความรักที่ดี ความรักที่มันประสบความสำเร็จได้อะค่ะ สิ่งเหล่านี้มันวังวน อยู่กับคุณเสมอในเรื่องของความรักนะคะ มันก็เลยทำให้คุณดู นิ่งๆกับเรื่องความรักไปแล้ว เฉยชากับมันไปแล้วค่ะ แล้วก็ภายในลึกๆ รู้สึกความเสียใจนั้นมันยังคงวนเวียนอยู่ ไม่สามารถตัดออกจากมันไปได้ ฉะนั้นแล้วค่ะ การที่คุณจะเปิดใจให้ใครเข้ามาพูดคุยอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ยากค่ะ การที่คุณเปิดใจที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น มันเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะทุกครั้งคุณก็จะ กังวลคิด ไปว่ามันจะนำไปสู่ความเสียใจอีกครั้งไหม ความเสียใจนั้นมันยังคอยกลับมาทำร้ายคุณอยู่เสมอๆนะคะ ในเรื่องความรักที่เกิดขึ้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่มีอะไรที่อยากมีข้อความที่อยากจะแนะนำคุณบ้างไหมนะคะ Three of Acorn Seven of Crystal นะคะ พลังงานของไพ่คำแนะนำนะคะ ที่บอกว่า ก่อนอื่นค่ะ คุณต้องมีความคิดว่า คุณต้องออกจากความรู้สึกนั้นให้ได้ก่อนค่ะ มันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปว่าคุณเคยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น คุณจะต้องปลดปล่อยความรู้สึกเสียใจตรงนั้นออกไปก่อนนะคะ เพื่อให้มันมีพื้นที่ว่างนะคะ ที่คุณจะได้เปิดรับ ใครได้เข้ามาได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่ง นึกไปก่อนว่ามันจะต้องพบเจออะไรสิ่งที่มันเสียใจหรือคนไม่ดีที่มันจะเข้ามานะคะ ก่อนอื่นก็คือมองไปข้างหน้าว่า มันเป็นไปได้ค่ะ ว่ามันจะมีความรักที่ดีๆรอคุณอยู่ แล้วก็ลองเปิดโอกาสนะคะ ให้คนอื่นนะคะ ได้มาส่งมอบความรู้สึกดีๆให้คุณบ้าง แล้วก็เรียนรู้กันไปต่อจากนั้นอันนี้ค่ะ ก็คือปลดปล่อย บาดแผลที่คุณมีอยู่นะคะ ให้มันหายไปก่อน จะได้มีที่ว่างนะคะ เปิดให้คนอื่นๆได้เข้ามานะคะ ได้พูดคุย เพราะเห็นว่าในตัวไพ่นี้เองอะค่ะ มันก็มีอยู่ที่คนอยากที่จะ เข้ามานะคะ สานสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ ก็ยังติดในความรู้สึกที่ กังวลนะคะ เสียใจอยู่ตรงนั้น เลยไม่ยอมให้ใครได้เข้ามามีโอกาสนะคะ ได้ทำความรู้จัก เพราะฉะนั้นไพ่จึงแนะนำว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณต้อง ปลดปล่อยความเสียใจนั้นไป แล้วก็เปิดโอกาสให้คนได้เข้ามาพูดคุย เปิดโอกาสให้คนได้ มอบความรักให้คุณบ้างนะคะ แล้วก็เรียนรู้กับมันไปในตรงนั้น ณ ปัจจุบันที่เป็นอยู่ณตรงนั้น ถ้าดีหรือไม่ดียังไง ถ้าทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มันก็จะเป็นโอกาสที่ความรักคุณจะพัฒนาได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ถูกใจใคร หรือมีใครที่จะรู้สึกทำให้คุณสบายใจมากพอ คุณก็สามารถเรียนรู้ผู้คน คนได้เรื่อยๆอะค่ะ จนจะไปเจอคนที่รู้สึกว่าคุณถูกใจ คุณรู้สึกว่า เขาทำให้คุณสบายใจนะคะ ปลดปล่อยจากความรู้สึกที่เจ็บปวดตรงนั้นได้เงี้ยค่ะ ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ Embrace ค่ะ ก่อนอื่นเลย ณ ตรงนี้ในเรื่องของความรักของคุณ ทิพย์อาจจะต้องบอกว่าคุณต้อง กลับมา ทนุถนอมโอบกอดตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ ปลดปล่อยจากความเสียใจตรงนั้น บางทีถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ คุณต้องมองไปข้างหน้าค่ะว่าณตอนนี้คุณได้รักตัวเองมากพอหรือเปล่า หรือเอาความรู้สึกเดิมๆ เหตุการณ์เดิมๆ กลับมาทำร้ายตัวคุณเอง อย่างแรกนะคะ ที่คุณจะโอบกอดก็คือตัวคุณเองค่ะ แล้วก็ขอบคุณตัวคุณเองว่าที่สามารถ ขอบคุณเขาให้มากๆค่ะ ที่สามารถ มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ สามารถที่จะ เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิต อยู่จนถึงณทุกวันนี้นะคะ โอบกอดตัวเอง รักตัวเองให้มากๆก่อน หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็ไปหา พ่อแม่ผู้ใหญ่ที่คุณให้ความเคารพนะคะ ไปโอบกอดเขา เขาอาจจะมีคำแนะนำอะไรดีๆ ที่มอบให้คุณ มีประสบการณ์อะไรดีๆ ที่จะถ่ายทอดมอบให้คุณ ทำให้คุณสามารถที่จะปลดปล่อยจากความทุกข์จากความรักที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ในนี้จึงบอกว่าโอบกอด ตัวเองให้มากๆค่ะ โอบกอด ความรู้สึกที่มันดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะ เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามาช่วยเหลือคุณบ้างอย่างนี้นะคะ บางทีก็ อย่าหาทางออก ด้วยแค่ตัวคุณเองค่ะ เพราะในที่นี้เห็นกับว่าหลายๆคนคนรอบข้างของคุณนะคะ คนที่รักคุณเขาก็พร้อมเสมอค่ะ ที่จะช่วยเหลือคุณประคับประคองคุณให้ผ่านกับเหตุการณ์ต่างๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากไพ่ใบนี้ทิพย์ก็เลยคิดว่า ถ้าคุณยังไม่ได้อยากที่จะก้าวไปสู่ในเรื่องของความรักค่ะ ก่อนอื่นคุณก็รักตัวเองให้มากๆ โอบกอดตัวเองให้มากๆก่อน เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่มันดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในข้างหน้าในเรื่องของความรักของคุณนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ